สวัสดีครับพี่ๆนักลงทุนครับวันนี้พบกันอีกครั้งนะครับวันอังคารที่2นะครับเมษายน 2562 เช่นเคยครับตอนเช้าๆช่วงนี้ช่วงกวักหุ้นนะครับพบกับผมแบงค์ไพโรจน์ สุนทรโชติครับวันนี้ครับ ผมหลังจากที่เมื่อวานนะครับเปิดตลาดวันแรกต้อนรับ นะครับเดือนใหม่ นะครับเดือนใหม่ก็ตลาดทุนไทยเมื่อวานก็มีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเมื่อวานดัชนีบวกขึ้นมา 5.99 จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายก็ 44,000 กว่าล้านบาทนะครับผม เมื่อวานนี้ทางด้านนักวิเคราะห์นะครับอย่างเช่นบริษัทหลักทรัพย์โนมุระนะครับพัฒนสินก็ออกบทวิเคราะห์ก็ระบุว่า MSCI นะครับที่เพิ่มนะครับน้ำหนักหุ้นไทยนะครับจากเดิมที่ 2.3% สู่ระดับ 2.8% จะคิดเป็นนะครับเงินทุนไหลเข้ารวมประมาณ 2,400 ล้านเหรียญสหรัฐหรือบวกลบคูณหารเป็นเงินไทยก็ประมาณ 7.62 หมื่นล้านบาทนะครับหลังประกาศยอมรับเงื่อนไขเกณฑ์ NVDR นะครับในการนำหุ้นเข้าคำนวณในดัชนีในเดือนพฤษภาคม 62 นะครับผม อันนี้ก็เป็นผลที่ทำให้นะครับทำให้ตลาดหุ้นไทยก็มีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับผมทางด้านโนมูระพัฒนสินก็คาดว่านะครับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นในรอบนี้จะเป็นแรงหนุนดัชนีของตลาดหลักทรัพย์นะครับอย่างมีนัยยะสำคัญในระยะกลางนะครับจากเงิน Active Fund นะครับจะไหลเข้าตลาดหุ้นไทยก่อนส่งผลให้ดัชนีนะครับแกว่งตัวที่ระดับประมาณ 1704 ถึง 1760นะประมาณกรอบนี้ครับ 1704 1760 นะครับนี่ก็เป็นมุมมองจากโนมุระพัฒนสินก็กลยุทธ์นะครับแนะนำหุ้นที่เข้า MSCI ก็คือ InTouch ราชบุรี DTAC นะครับผมก็น่าที่จะปรับตัวมากกว่าตลาดนะครับส่วนกลุ่มที่มีน้ำหนักเพิ่มได้แก่ปูนใหญ่นะครับ LH BDMS CPN บำรุงราษฎร์ Home Pro Mint CPF และก็ KBank นะครับก็ จะเด่นที่สุดรวมถึงนะครับ MTC ครับเมืองไทยแคปิตอลจะมีแรงซื้อกลับเนื่องจากไม่ได้ถูกถอดออกดัชนีนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองของ โนมุระพัฒนาสินนะครับจากการที่ตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นแล้วก็ผลจาก MSCI นั่นเองส่วนวันนี้นะครับวันนี้ผมดูของโบรกกรุงศรีนะครับเขาบอกว่าแนวโน้มตลาดหุ้นวันนี้นะครับผมมุมมองเป็นบวกคาดว่าดัชนีนะครับจะ ปรับตัวขึ้นทดสอบที่ระดับ 1650 ถึง 1655 จุดนะครับเนื่องจากนักลงทุนคลายความกังวลของภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงหลังตัวเลข PMI ภาคการผลิตเดือนมีนาคมของทั้งสหรัฐและก็ของจีนนะครับปรับตัวดีขึ้นของสหรัฐนี่อยู่ที่ 55.3 และของจีนอยู่ที่ 50.8 นะครับผมรวมไปถึงความคืบหน้าการเจรจาการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐนะครับที่คาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในเดือนเมษายนนี้นอกจากนี้ราคาน้ำมันดิบที่พุ่งขึ้นสูงสุดในรอบ 5 เดือนซึ่งขึ้นไปเหนือระดับ 61 เหรียญต่อบาร์เรลตอบรับนะครับมาตรการที่สหรัฐคว่ำบาตรการส่งออกน้ำมันของอิหร่านและเวเนซุเอลาจะเป็นแรงหนุนต่อกลุ่มพลังงานอีกด้วยนะครับผมอย่างไรก็ตามนะครับคาดว่าดัชนีจะมีแรงขายสลับกันออกมา ส่งผลให้ดัชนีอ่อนตัวลงจากความไม่แน่นอนของภาวะการเมืองภายในประเทศก็เกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลของไทยนะครับที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับผมก็ต้องรอการประกาศจากกกต.อย่างเป็นทางการที่มีไทม์ไลน์ว่าประมาณ 9 พฤษภานั่นเองนะครับ ทางโบรก กรุงศรีนะครับวันนี้หุ้นแนะนำก็ยังมีให้ 2 ตัวนะครับตัวแรกก็เป็น EA นะครับ EA ก็แนะนำให้ซื้อนะครับเป้าหมายราคาที่ 63 บาทนะครับผม ก็บอกว่าสำหรับ EA นะครับคาดว่ากำไรสุทธิในไตรมาส 1 ของปีนี้จะทำ all time high นะครับต่อเนื่องรับข่าวดีโรงไฟฟ้าพลังงานลมโครงการหนุมานที่เริ่มมีการ COD นะครับหลายโครงการอาทิหนุมาน 1 และหนุมาน 8 กำลังการผลิตรวม 90 เมกะวัตต์ซึ่งก็เริ่ม COD มาตั้งแต่ 25 มกรานะครับหนุมาน 5 จำนวน 48 เมกะวัตต์เริ่ม COD มาเมื่อวัน 22 มีนานะครับล่าสุดหนุมาน 9 นะครับจำนวน 42 เมกะวัตต์ก็เริ่ม COD เมื่อวันที่ 30 มีนา ปลายเดือนที่ผ่านมานะครับผมอีกตัวหนึ่งของโบรกกรุงศรีนะครับปตท.สผ.นะครับคำแนะนำซื้อนะครับเป้าหมายที่ราคา 150 บาทนะครับ550 บาทก็ได้เซนติเมนต์เชิงบวกจากราคาน้ำมันดิบที่พุ่งขึ้น แล้วก็มี การเติบโตที่สูงนะครับการเติบโตที่สูงนะครับผมแล้วก็การเข้าไปซื้อกิจการน้ำมันนะครับในมาเลเซียหนุนปริมาณการขายเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 10-15% ต่อปีอันนี้ก็เป็นมุมมองของหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับผม เอาละครับเช่นเคยครับ ทุกวันอังคารเดี๋ยววันนี้เราจะมีนักวิเคราะห์หนุ่มนะครับนักวิเคราะห์หนุ่มจากบล. KTC Simico นะครับคุณบ๊วยเดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่กำลังต่อสายอยู่นะครับผม วันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับก็ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานก็มีทิศทางที่ดีนะครับส่วนดาวโจนส์ก็ปิดก็บวกขึ้นมา 329.74 จุดขึ้นด้วยกันนะครับรับข้อมูลภาคการผลิตของสหรัฐและจีนที่มีความแข็งแกร่งอย่างที่ผมเรียนไปก่อนหน้านี้นะครับผมแล้วก็รัฐสภาอังกฤษนะครับคว่ำข้อเสนอทางเลือกของกระบวนการ Brexit เป็นครั้งที่2นะครับเป็นครั้งที่2ส่วน Apple นะครับก็ประกาศราคาหั่นราคาขาย iPhone ในจีนหวังที่จะกระตุ้นยอดขายมือถือก็มีการแข่งขันราคา Apple ก็ช่วงหลังก็มี Xiaomi มีหลายๆยี่ห้อก็เลยจำเป็นต้อง มีการลดราคานะครับผม เอาละครับเดี๋ยวในช่วงนี้เราไปพูดคุยกับคุณบ๊วยนะครับคุณภมรนะครับสุวรรณสาครกุลผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ KTC Simico นะครับสวัสดีครับคุณบ๊วยครับ
สวัสดีครับคุณแบงค์แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ
ครับผม
ครับ
วันนี้ก็เข้าเดือนใหม่นะครับพี่บ๊วยนะก็เมื่อวานเปิดศักราชมาต้อนรับก็บวกไป 5 จุด
ครับ ถือว่าเขียวได้อยู่ ครับ
ครับวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่บ๊วย
ครับจริงๆแล้วเมื่อวานเนี่ยบวกได้น้อยกว่าเพื่อนบ้าน พอสมควรเหมือนกันนะฮะก็จะ
ครับ
ค่อนข้างผิดหวังเล็กน้อยนะครับแต่ว่าดูเหมือนโมเมนตัมวันนี้น่าจะส่งต่อได้อยู่นะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เนี่ย ตัวของ SET Index เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเปิดบวกได้อยู่นะมุมมองวันนี้ก็ อยู่ในทาง slightly positive นะครับก็มีโอกาสที่จะ
ครับ
ปรับขึ้นได้ถ้าเราดูฟิวเจอร์ตอนนี้เปิดแล้วนะฮะ
ครับครับ
9:45 เนี่ยก็ ตอนนี้บวกอยู่ประมาณ 3.50 จุดสำหรับ
อือฮึ
S50 M19 นะครับการฟิวเจอร์เปิดบวกวันนี้ก็สะท้อนนะครับว่าวันนี้น่าจะเปิดบวกแล้วแต่ว่าต้องดูว่าจะยืนบวก ได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับเพราะว่ามักจะมีแรง
ครับ
take profit ออกมาเนี่ยในช่วงบ่าย
อือฮึครับ
นะเมื่อวานนี้บ่ายนี้ก็ take ออกมา ทำให้ลดช่วงบวกไปพอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็วันนี้จับตาหุ้นในกลุ่มพลังงานด้วยนะครับเมื่อคืนราคาน้ำมันเนี่ยก็ถือว่าดีดตัวขึ้นมาแรงนะครับตัวของ
ครับครับ อะฮะ
น้ำมันดิบที่ NYMEX เนี่ยก็ยืน60เหรียญได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ปิดเกือบๆ62 ตัวของเบรนท์เองก็เกือบไปชนแนวต้านที่70แล้ว
ครับครับ อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี
อือฮึ
ในหุ้นกลุ่มครอบครัวปตท.นะครับ
ครับผม
ครับ
ก็จับตาหุ้นกลุ่มพลังงานในครอบครัวปตท.ทั้งหมดเลยนะ
ครับ ใช่ครับ
ครับผม
ครับ แล้วก็ส่วนของไฮไลท์วันนี้นะฮะก็ต้องอยากจะให้จับตา องค์การการค้าโลกนะครับ WTO เนี่ยก็จะมีออกรายงานการค้าโลกปี 2019 ถึง 2020 นะครับ
ปีนี้กับปีหน้าใช่ไหมครับผมอืม
ใช่ครับ ครับก็ต้องมาดูเรื่องของการคาดการณ์ด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยก็จะมีการรายงานสินค้าคงทนเดือนมีนานะครับตัวเลขคาดการณ์เนี่ยก็ลบ
ครับ
1.2% นะครับเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้านะครับ
ครับครับ
ครับ
อืม
นี่ก็จะมี
เป็นตัวเลขหลักๆจากฝ่ายต่างประเทศใช่ไหมครับผมอืมครับก็มีเรื่องขององค์การการค้าโลกแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆและในส่วนของปัจจัยในบ้านเรานะครับคุณบ๊วยก็ยังเป็นที่ยังทราบๆกันอยู่ว่ายังไม่ลงตัวเท่าไหร่ยังมี
ตัวเลข 2 ตัว ใช่ครับครับ ครับ ครับ ในเรื่องของการเมืองเนาะครับ
อาจจะมีเลือกตั้งใหม่บางเขตมี
ครับ ครับ
ให้ใบเหลืองใบแดงใบอะไรก็ต่อเนื่องไปตรงนี้เป็นไงบ้างครับคุณบ๊วยมีผลมากน้อยแค่ไหน
ครับ ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวของใบเหลืองใบส้มเนี่ยเขาจะแจกก่อนการที่จะมีการประกาศผลเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ
วันที่9 ใช่ไหมครับก็
ใช่ครับ
ต้องแจกก่อน
ส่วน ใบ แดงกับใบดำก็จะแจกหลังจากนั้นนะครับซึ่ง
ครับอืม
ถือว่าโทษก็จะมีความรุนแรงแตกต่างกันไปนะครับในแต่ละสีนะครับก็ยังไงเนี่ยนะครับก็คิดว่าประเด็นการเมืองน่าจะเป็นปัจจัยเชิงลบ
ครับ อะฮะ ครับ
ที่มาจากข่าวการแจกใบเหลืองใบส้มเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ในช่วงหลายเขตในช่วง 1-2 สัปดาห์นี้
ครับ
นะครับก็ต้องดูว่าจะมีการแจกของ จะมีการแจกให้ทางพรรคไหนที่โดนบ้างนะครับแล้วจะมีผลต่ออีกขั้ว
ครับ ก็เห็น อา
หนึ่งหรือเปล่านะครับก็ต้องติดตามด้วยตรงนี้
อาครับผม ครับผมนอกจากการที่จะแจกแล้วก็มีตามสื่อโซเชียลก็ว่อนไปจำนวนที่จะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ระดับหลักร้อยหลักร้อยหน่วยร้อยเขตเลยใช่ไหมครับผม
นะครับ ครับ อ๋อครับ
แต่กตก็ออกมาปฏิเสธแล้วว่าไม่ถึงขนาดนั้น
ก็ ครับ
อืม อะก็ยังวุ่นไม่เลิกมีการล่ารายชื่อด้วยใช่ไหมคุณบ๊วยที่จะเรื่องการทำงานของกกต
ครับ ครับแต่ว่าส่วนในส่วนของทางกกตเนี่ยคิดว่า
อือฮึ
น่าจะไม่ได้กระทบมากนะเพราะว่าการที่จะตัดสินว่าตัวของทางกกตผิดหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องเป็นทาง
ครับ
ศาลฎีกาเป็นคนตัดสินนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปลงรายละเอียดเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานที่มีประสิทธิภาพไม่ได้มากนักอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำผิด
เออ ครับ เออ
นะครับก็คิดว่ากกตไม่น่าจะโดนอะไร
อือฮึ
นะครับแล้วก็ในส่วนของ ความเสี่ยงพวกนี้นะครับก็จะไปเพิ่มความไม่แน่นอนของการฟอร์มรัฐบาลตรงนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างที่จะอาจจะส่งผลกระทบต่อฟันโฟได้เหมือนกัน
ครับเอออะก็มีทั้งปัจจัยภายนอกนะครับเรื่องของเศรษฐกิจโลกเรื่องของสงครามการค้าแล้วก็ในประเทศของไทยเองอย่างงี้กลยุทธ์ยังไงดีครับคุณบ๊วยช่วงนี้มองว่ามันก็ยังพอไปได้นะ
นะครับครับ ครับ ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูนะครับสถิติ หลังการเลือกตั้ง1เดือนเนี่ยในช่วง3ครั้งที่ผ่านมาก็ยังเป็นบวกอยู่
ครับ อือฮึ
นะครับแต่ว่าหลังจาก1เดือนไปเนี่ยนะพอเข้าเดือนที่2เดือนที่3เนี่ยมันจะปรับลงค่อนข้างแรงนะครับในช่วงการเลือกตั้ง3ครั้งที่ผ่านมานะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะครับก็คิดว่ายังพอที่จะ
อืม
trading long ได้ สำหรับ
Trading Long ใช่ไหมครับ
คนที่จะเทรด ตัวของ Safety Index Future นะ
อือฮึครับ
S50 M19 เนี่ยนะครับก็จริงๆมองแนวต้านแรกไว้เนี่ยนะครับก็แนวทดสอบเนี่ยก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบบริเวณ
ครับ
1095 แต่ว่าถ้าเกิดจริงๆเรามีการแนะนำให้เปิด long แต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานเรามีการวางในส่วนของทาง
อือฮึ
condition ทับ X ขึ้นมาเนี่ยก็จะเปิด
อือฮึ
long ตามนะครับแต่ว่าถ้าใครคิดว่าจะมาตั้งรับ long ตรงนี้นะครับผมก็แนะนำโซนตรงบริเวณ1088ถึง1090อาจจะรอย่อหน่อยนะครับเพราะว่าเปิดเนี่ยอาจจะไม่ได้พุ่งทันทีนะครับอาจจะมี ย่อลงมาด้วยก็แนะนำเปิด long นะฮะแล้วก็ อาจจะดู take เนี่ยเข้าไปใกล้ๆตรงบริเวณ 1,102 จุดนะครับสำหรับ S50 M19 ส่วน จุดตัดขาดทุนนะครับ stop loss ต้องให้ไว้ด้วยก็ให้ไว้5จุดจากต้นทุนนะครับ
5จุดจากต้นทุนใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเกิด ในเชิงเทรดนะครับในจุดในการที่เราให้ take profit เนี่ยจะยาวกว่า หมายถึงว่าจะกว้างกว่าจุด stop loss นะครับเพื่อให้ตัวของ
อือฮึ ครับ
winning ratio เนี่ยเป็นบวกนะครับ
อืมก็ใครที่อยากจะลองก็ยังได้อยู่ใช่ไหมหลังจากที่คุณบ๊วยบอกว่าแนะนำให้เปิดลองตั้งแต่เมื่อวานแต่วันนี้ถ้าใครจะลองก็ได้แต่รอย่อนิดนึงใช่ไหมครับผม
ครับ ใช่ครับ
อืม
ก็จะเน้นเป็นการตั้งรับหน่อยนะไม่ต้องรีบลุกไล่เพราะดูเหมือนเนี่ยนะครับตัวของเอเชียเปิดแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้เขียวสดใสมากนักนะครับก็อาจจะเขียวแบบ
อือฮึ อืม
เขียวแบบอ่อนๆนะครับตัวของฮ่องกงเนี่ยก็บวกไปประมาณ42จุดนะครับจีนนี่ก็บวกลงประมาณ9จุดแต่ว่าจีนเนี่ยเขาขึ้นมาแรงมาก
ครับ อือฮึ
หลายวันที่ผ่านมานะครับ
อ๋อร้อนแรงมาหลายวันใช่ไหมครับผม
ใช่ครับพอผ่าน 3,000 จุดขึ้นมานี่ก็ วิ่งมาเกือบจะทดสอบ 3,200 จุดเลยนะครับ
ครับ
ครับ
อืมอ่ะก็ อย่าลืมแม้ว่าจะเปิดได้นะครับเปิดลองได้แต่ก็อย่างที่คุณบ๊วยบอกอย่าลืมจุด
ครับ
stop loss 5 จุดจากต้นทุนใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ที่แนะนำไว้ว่าได้อยู่แต่ที่สำคัญคือต้องมีจุด
ครับ
stop loss จุดตัดขาดทุนด้วยถ้าเกิดว่ามันไปผิดทางก็ต้องยอมแล้วก็มาว่ากันใหม่นะ
ครับ ครับใช่ครับ
แนวต้านที่พี่บ๊วยบอกว่า1095ตอนนี้1092.4บวกขึ้นมา 4.1 ด้วยกัน
ครับ ก็จริงๆเมื่อวานนี้ volume ค่อนข้างเบาบางเหมือนกันนะฮะจริงๆ volume ของ future เนี่ยแค่ประมาณแสนเดียว
ครับ
108,000 สัญญานะครับเดิมที่ต้องอยู่ประมาณ
แสน
140,000 150,000 นะครับแต่ว่า
อือฮึ
เมื่อวานนี้ volume ของ นะครับ volume ภาพรวมของทางตลาดหุ้นเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ 40,000 กว่าล้าน
ซีม
นะก็ถือว่าเริ่มกลับมาดีขึ้นแต่เดี๋ยวต้องรอ
ใช่ครับซีม ครับ
future ก่อน
อือฮึ
นะครับเพราะว่าตัวของ S50M19 เนี่ยเทรดต่ำกว่า SET50 อยู่พอสมควรนะอยู่ประมาณ 6-7 จุดก็เลยอาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ผมว่าฝั่ง long เนี่ยมีความได้เปรียบอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิด future เนี่ยมีการเร่งตัวขึ้นเนี่ยช่วงบวกมันจะแรงกว่าเพื่อกลับเข้าไปใกล้
อืม
SET50 มากขึ้น
ครับ
นะครับครับ
อืม ก็เดี๋ยวลองดูวันนี้อีกวันหนึ่งว่าทิศทางตลาดหุ้นแล้วก็อย่างที่พี่บ๊วยบอกอะฟิวเจอร์จะเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
แต่น้ำมันอย่างที่พี่บ๊วยบอกใช่ไหมก็ราคาก็ดีดขึ้นมาก็น่าจะทำให้กลุ่มพลังงานนี้เป็น
ครับ ครับ
คือยังไงได้รับอานิสงส์มากขึ้น
ใช่ครับก็ตัวของราคาน้ำมันดิบที่
ทั้งกลุ่ม
NYMEX เนี่ยนะครับก็จะมีแนวต้านอยู่ประมาณ 63.3 ถ้าผ่านได้เนี่ยจะขึ้นไปถึง 65 ได้
ครับ
ก็คิดว่าจริงๆแล้วอาจจะเหลือ upside ไม่เยอะแต่ว่ายังค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรายังไม่เห็นการสัญญาณอ่อนตัวในตอนนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยหุ้นที่
อืม
sideway มานานอย่างตัวของ หุ้นในกลุ่ม หุ้นในตัวของปตท.เนี้ยนะครับ
ครับ
คิดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะเล่นขึ้นมาเกาะบนตรงบริเวณ 49-50 บาทได้
อืม
นะครับแม้จะยังไม่ได้ร้อนแรงในช่วงนี้ก็ตามนะครับส่วนตัวของปตท.สผ.เนี่ยต้องจับตานะฮะตรงเส้น200วันเนี่ยตรงบริเวณ127 128 บาทเนี่ยนะครับเป็นไฮเดิมของปีนี้
อืม
นะปีนี้ทำเอาไว้128 ถ้าผ่านได้เนี่ยมันจะเป็นการทำไฮในรอบ3เดือนเนี่ยนะครับในเชิงเทคนิคมันจะเร่งตัวขึ้นผมว่า135
128ใช่ไหมครับ อืม
140เนี่ยมีโอกาสนะครับถ้าเกิดราคาน้ำมันยังค่อยๆไต่ระดับแบบนี้
ครับ อือฮึ
นะครับก็ต้องติดตามดูเพราะว่าล่าสุดเนี่ยตัวของทางปตท.สผ.น่าจะเปิดแล้วครับตอนนี้เปิดแล้วนะฮะก็อยู่ที่128บาทชนไฮเดิมของปีนี้พอดีเลย
ครับ
นะครับ
128 บาทบวกขึ้นมา1
ใช่ครับ
บาทเลยนะ
ใช่ครับตรงนี้ก็ต้องตามดูว่าวันนี้ถ้าปิดยืนแล้วหรือว่าเบรกขึ้นไปได้นะฮะสักประมาณ129
อย่าง
129 130เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นคล้ายๆคีย์หลักในการที่จะ drive ตัวของ SET 50 ขึ้นมานะครับรวมทั้งฟิวเจอร์ด้วยนะ
เออ ครับผม ครับ
ครับ
ครับมาหมดเลยครับพี่บ๊วยสผปตท
ครับ ครับ
GC ไทยออยล์นะ
ครับ ครับส่วนถ้าเป็นหุ้นในกลุ่มปิโตรเคมีเนี่ยอาจจะต้องติดตามในเรื่องของ
มากัน ครับ
trade war ด้วย
trade war ใช่ไหมครับผม
นะครับ ใช่เพราะว่าตัวของ trade war เนี่ยดูเหมือน แม้มีแนวโน้มที่ดีนะครับแต่ก็ยังไม่จบนะครับคือต้องคุยกันจบเมื่อไหร่เนี่ยตัวของหุ้นในกลุ่มปิโตรเคมีถึงจะเริ่มมานะครับ
อือฮึ
ครับถึงจะเริ่มมาฟื้นแบบแรงๆได้
แต่ก็
นะครับ
ดูทิศทางการเจรจาก็มีแนวโน้มว่าดีขึ้นแต่ก็ยังไม่จบสักทีใช่ไหมพี่บ๊วย
ใช่ครับ ใช่ครับดูค่อนข้างยังยืดเยื้อพอสมควรเหมือนกันนะเพราะว่า
เยือนกันไปเยือนกันมานะ
ทางใช่ครับ ครับส่วนทางสหรัฐเยือนจีนนี่เดี๋ยวจีนก็จะกลับไปเยือนสหรัฐอีกรอบหนึ่งนะครับ
เออก็อย่างที่ผมบอกมีเหย้ามีเยือนเหมือนการแข่งขันกีฬาเลยไปจีนไปสหรัฐสหรัฐกลับมาจีนแต่ก็โดยภาพรวมก็มีทิศทางที่ดีขึ้นทุกครั้งใช่ไหมพี่บ๊วยนะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับแล้วก็อยู่ในการในเรื่องของการเจรจาขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งก็เดี๋ยวเขาคงเร่งให้จบภายในเดือนนี้หรือเปล่าก็ต้องดูกันนะครับ
เออ อืม ครับผม
ครับ
อ่ะพี่บ๊วยนอกจากกลุ่มที่พี่บ๊วยบอกพลังงาน
ครับ
ที่ได้รับอานิสงส์จากราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวสูงขึ้นแล้วถ้าเป็นหุ้นกลุ่มอื่นๆนะครับพี่บ๊วยนอกจากพลังงานแล้วช่วงนี้หรือวันเนี้ยที่น่าสนใจเป็นพิเศษมีไหมครับ
ครับ อ๋อจริงๆก็ จะเป็นหุ้นที่อาจจะมีประเด็นในเรื่องของตัวของ MSCI
เออครับผม
นะครับที่มีการเปลี่ยนเกณฑ์เพิ่ม NVDR ในการคำนวณ MSCI
ครับ
Thailand นะฮะที่มีผลรอบเดือน
ครับ
5ที่จะถึงนี้นะครับก็
พฤษภาใช่ไหมครับผม
ใช่ครับก็ยังไงเนี่ย ก็ยังคง เน้นเป็นตัวของ Centel
เซนเทลใช่ไหมครับผม
นะครับตัวของ Centel เนี่ยเมื่อวานเพิ่งมาวันแรก
อือฮึ
แบบแรงๆนะครับก็คิดว่ายังพอมีโอกาสที่จะไต่ระดับต่อได้อยู่นะครับตัวของ
อือฮึ
Centel เนี่ยตัวของแนวต้านเดิมเนี่ยอยู่ที่แถวๆบริเวณ47บาทสลึงนะครับก็ยังพอมี upside อยู่
47.25นะครับผม
ใช่ครับแต่ว่าถ้าผ่านได้เนี่ยก็จะทำ high ในปีนี้นะครับก็อาจจะมองไปที่49
อือฮึ
50 บาทได้แต่เดี๋ยวรอดูชนก่อนนะครับตรงบริเวณ47บาท 25 นะครับ
อ่าครับผม
แล้วก็ อีกตัวหนึ่งตัว ตัวของราชบุรีนะครับตัวโรง
ราชบุรีใช่ไหมครับอืม
ตัวโรงไฟฟ้าอินทัชดีแทคเนี่ยก็อาจจะขึ้นมา
ครับ
ค่อนข้างพอสมควรแล้วอาจจะเน้นเป็น trading สั้นๆได้อยู่นะครับ
trading พอขึ้นมาพอสมควรแล้วใช่ไหม upside อาจจะเหลือน้อยเหลือไม่มากใช่ไหมครับพี่บวย
ครับใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าตัวของทิศทางราคาอาจจะมีการ price in ไปพอสมควรแต่ว่าในเชิงของเทคนิคถ้ายังไม่มีการกลับตัวลงเนี่ยก็ยัง trading long ได้อยู่นะครับ
อือฮึครับ
ยังถ้าเป็นตัว future ก็เปิด long เก็งกำไร
เปิดลอง
ตามได้อยู่นะครับหรือว่า
อือฮึ
จะซื้อหุ้นก็อาจจะดูตั้งรับ
ครับผม
นิดนึงครับ
ได้ก็ครบถ้วนโอเควันนี้ขอบคุณนะครับพี่บวยครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนั่นก็เป็นคุณบวยนะครับประมรสุวรรณสาครกุลนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ KTC Simico นะครับผม ครับพี่บวยก็ให้ไว้ทั้งปัจจัยภายในภายนอกนะครับผมรวมไปถึงฟิวเจอร์นะครับก็ยังเป็น trading long นะครับผมเปิด long ได้แถวประมาณ 1088 1090 อย่าลืมนะครับเปิดแล้วก็มีจุด stop loss ด้วยนะครับผม5จุดจากต้นทุนนะครับผมนะครับไปดูตลาดหุ้นไทยนะครับวันนี้เปิดขึ้นมาก็อย่างที่พี่บ๊วยบอกนะครับก็ฟิวเจอร์เปิดมาบวกตลาดหุ้นไทยก็บวกเช่นกันครับล่าสุดครับ 1651.60 จุดครับปรับตัวเพิ่มขึ้นไป 6.96 จุดด้วยกันนะครับมูลค่าการซื้อขายก็เกือบ 2,000 ล้านบาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับหนึ่งนะครับก็เช่นเคยนะครับที่พี่บ๊วยบอกไว้ก็เป็นหุ้นที่ได้รับอานิสงส์จากราคาน้ำมันดิบที่มีการปรับตัวสูงขึ้นกลุ่มปตท.นะครับอันดับหนึ่งนะครับสผ.ครับ127บาท50สตางค์เพิ่มขึ้นมา50สตางค์นะครับอันดับ2 BDMS ครับ25บาท50บวกขึ้นมา50สตางค์ส่วนปตท. GC ครับ67บาท75สตางค์บวกขึ้นมา25สตางค์ปตท.นะครับ48บาท25สตางค์บวกขึ้นมา25สตางค์ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของหุ้นในวันนี้นอกจากหุ้นในกลุ่มพลังงานนะครับ พี่บวยก็บอกนะครับอีกตัวหนึ่งก็น่าสนใจนะครับเซนเทลนะครับแนวต้านแรกที่47บาท25สตางค์ถ้าสามารถเบรกขึ้นไปได้แนวต้านถัดไปก็นู่นนะครับ49บาทถึง50บาทนะครับผมนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากกันในช่วงของกวักหุ้นนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปก็ไปพบกับช่วงหุ้นทิมตาวันนี้เช่นเคยครับพี่แชมป์มารออยู่แล้วครับช่วงนี้ผมลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ